Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ ลุมพินีวิลล์ประชาชื่นพงเพชร 2 คอนโดมิเนียมติดถนนประชาชื่น ภายในกว้างขวาง มีส่วนกลางครบครัน สะดวกต่อการเดินทางกับถนนหลายเส้นทาง ใกล้ห้างสรรพสินค้ามากมาย ขนาดพื้นที่ 30.26 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการลุมพินีวิลล์ประชาชื่นพงเพชร 2 โดยเริ่มต้นจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวถนนพหลโยธิน ขับตรงไปบนถนนพหลโยธินประมาณ 1.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรัชดาภิเษก ขับต่อไปบนถนนรัชดาภิเษกประมาณ 3.2 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนประชาชื่น ขับตรงไปตามถนนประชาชื่นอีก 1.8 กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ถึงแล้วครับโครงการลุมพินีวิวประชาชื่นพงเพชร 2 สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management